ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบห้า ปีมาแล้วนะครับที่ Intel เนี่ย ครองตำแหน่งผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ายากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลยก็ว่าได้นะครับ พวกเขาเผาผลาญเงินไปเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ในปีที่ผ่านมา มาสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาใหญ่นะครับทั้งในด้านการผลิตชิปและการออกแบบชิป แม้กระทั่ง ซี อี โอ คนเก่าอย่างแพท เกลซิงเกอร์ที่หวังจะมากอบกู้อาณาจักร Intel ก็ทำไม่สำเร็จนะครับจนสุดท้ายก็ต้องถูกบีบให้ลาออกไปนะครับ แม้ภาพรวมมูลค่าตลาดของ Intel จะดูก็ไม่ได้แย่มากนักนะครับ แต่เมื่อเทียบกับการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของคู่แข่ง โอ้โห เรียกว่าความแตกต่างเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ ตอนนี้พวกเขาได้ผู้นำคนใหม่แล้วนะครับ นั่นก็คือ Lip-Bu Tan ที่ต้องแก้ไขธุรกิจของ Intel อย่างเร่งด่วน พอดแคสต์ อี พี นี้จะมาชวนคุยกันในหัวข้อ Lip-Bu Tan ผู้กอบกู้ Intel โอกาสสุดท้ายในการฟื้นคืนอาณาจักรชิป เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ ใน อี พี นี้จะมาชวนคุยเรื่องราวของ Intel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นข่าวใหม่นะครับที่ เราได้เห็นจากหน้าสื่อกันมาแล้วนะครับ ว่าพวกเขากำลังได้ผู้นำคนใหม่ นั่นก็คือ Lip-Bu Tan นะครับ ก็ต้องบอกว่าวิกฤตที่ Intel เผชิญอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่ว่ามันเป็นผลลัพธ์มาจากความผิดพลาดที่สั่งสมมานานหลายทศวรรษนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ท้าทายเป็นอย่างมากนะครับ ที่ ซี อี โอ คนใหม่อย่าง Lip-Bu Tan ต้องเอาชนะให้ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย Intel ยึดครองตลาดชิปมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย Intel แทบจะผูกขาดทางด้านเทคโนโลยีซะด้วยซ้ำนะครับ โดยมีคู่แข่งเพียงไม่กี่รายเพียงเท่านั้นนะครับ ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เนี่ย Intel ก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ และภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย ชิปของพวกเขาเนี่ยกลายเป็นส่วนประกอบสำคัญของคอมพิวเตอร์ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับ และในปี สองพัน เนี่ยหุ้นของบริษัทก็พุ่งทะยานแตะจุดสูงสุดตลอดกาลนะครับ Intel กลายเป็นราชาแห่งชิปแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลยก็ว่าได้นะครับในยุคนั้น ซึ่งในขณะที่ Intel กำลังเพลิดเพลินกับความสำเร็จยุครุ่งโรจน์ของพวกเขานะครับ อุตสาหกรรมที่เหลือเนี่ยกลับกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ ภายในช่วงทศวรรษที่ สองพันสิบ อุตสาหกรรมได้แยกเป็นสองส่วนที่ชัดเจนนะครับ บริษัทส่วนใหญ่เริ่มเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการออกแบบชิป อย่างเช่น เอ เอ็ม ดี หรือ Nvidia หรือโฟกัสไปที่การผลิตชิปเพียงอย่างเดียว อย่างเช่น TSMC นั่นเองนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วย สอง เหตุผลหลักๆนะครับ เหตุผลแรกก็คือความซับซ้อนของเทคโนโลยีการผลิตที่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการผลิตชิปขนาดเล็กเนี่ยมันมีราคาสูงถึง หนึ่งถึงสอง พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งหมายความว่าผู้ผลิตต่างประเทศอย่าง ที เอส เอ็ม ซี เนี่ยสามารถผลิตชิปได้ในราคาที่ถูกกว่าและเร็วกว่า ด้วยความได้เปรียบจากแรงงานต้นทุนต่ำและข้อบังคับทางกฎหมายที่มันน้อยกว่านะครับ เหตุผลที่สองก็คือการพัฒนาของ Intel เองเนี่ยมันเริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย Intel เป็นผู้นำอย่างไม่มีข้อโต้แย้งเลยนะครับในด้านประสิทธิภาพของชิป พวกเขาสามารถอัปเกรดเทคโนโลยีชิปขนาด สิบสี่ นาโนเมตรของพวกเขาได้ในทุก สิบแปด เดือนโดยประมาณนะครับ ระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบ ไซเคิลในการพัฒนานี้เนี่ยมันกลับช้าลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทำให้ ที เอส เอ็ม ซี และ Samsung เนี่ยสามารถตามทันและก้าวล้ำหน้าพวกเขาไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ ภายในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยผู้เชี่ยวชาญในวงการเริ่มวิจารณ์ว่า ซี พี ยู ของคู่แข่งเนี่ยมีราคาถูกกว่าและมีประสิทธิภาพเร็วกว่าของ Intel นะครับ และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ท่ามกลางภาวะขาดแคลน semiconductor ทั่วโลกและต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น แพท เกลซิงเกอร์ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Intel ในช่วงเวลานั้นเนี่ยได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ สอง ครั้งนะครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อบริษัทจนถึงทุกวันนี้นะครับ ด้วยเงินสนับสนุนจากพระราชบัญญัติ Chip Act ของรัฐบาลสหรัฐ Intel ได้เริ่มก่อสร้างโรงงานใหม่ สอง แห่งในรัฐอาริโซนานะครับ มูลค่ามหาศาลถึง สองหมื่น ล้านดอลลาร์ ปีถัดมาเนี่ยบริษัทได้เดิมพันครั้งใหญ่นะครับ ด้วยการเริ่มสร้างไซต์ขนาดใหญ่ในรัฐโอไฮโอนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์นะครับ เมื่อโรงงานนี้เสร็จสมบูรณ์ ซึ่งโรงงานที่ยังไม่เสร็จเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นความท้าทายมากๆที่ Lip-Bu Tan จะต้องจัดการเป็นอันดับแรกนะครับ เป้าหมายที่ชัดเจนก็คือการมีความสามารถในการแข่งขันทางด้านเทคโนโลยีในธุรกิจโรงงานผลิตนะครับ Intel ต้องสามารถแข่งขันกับยักษ์ใหญ่อย่าง ที เอส เอ็ม ซี ให้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็ตั้งคำถามนะครับว่า พวกเขาจะทำได้จริงหรือไม่นะครับ หากไม่สามารถแย่งชิงความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีกลับมาได้ การลงทุนมหาศาลทั้งหมดนี้มันก็อาจจะสูญเปล่าไปเลยก็ว่าได้นะครับ ปีที่แล้วเนี่ย Intel ยิ่งโฟกัสในแผนงานนี้นะครับ โดยประกาศการอัปเกรดโรงงานที่มีอยู่ในรัฐโอเรกอนนะครับ มูลค่า สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ การลงทุนอันมหาศาลนี้เนี่ยส่งผลให้สินทรัพย์ของ Intel เนี่ย มีมูลค่ามากกว่ามูลค่าตลาดของบริษัทเองซะอีกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายนะครับที่มันบ่งบอกถึงความไม่สมดุลนะครับ ทำให้ในปัจจุบันเนี่ยบริษัทกำลังเจรจากับคู่แข่งอย่าง ที เอส เอ็ม ซี เพื่อพิจารณาแยกส่วนการผลิตออกไปนะครับ Intel กำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างมากที่จะทำการแยกส่วนธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะในด้านการผลิตเนี่ยเป็นด้านที่ต้องใช้สินทรัพย์เยอะมากๆนะครับ และส่วนการผลิตเองเนี่ยมันกำลังฉุดรั้งอีก part หนึ่งก็คือส่วนของการออกแบบชิปนั่นเองนะครับ ที่มันทำกำไรได้มากกว่า การที่พวกเขาโฟกัสในการนำการผลิตชิปกลับมาสู่สหรัฐอเมริกา ทำให้ Intel เนี่ยมีความเปราะบางในด้านการออกแบบนะครับ ในขณะที่บริษัทกำลังวุ่นวายกับการสร้างโรงงานนะครับ มันเกิดเทรนด์ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ที่กำลังเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรม นั่นก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ นั่นเองนะครับ ความต้องการชิปสำหรับ เอ ไอ เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทุกคนในวงการเนี่ยกำลังพูดถึง เอ ไอ กันอย่างกว้างขวาง แต่ Intel เนี่ยกลับไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของ จี พี ยู นะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับการประมวลผลด้าน เอ ไอ สถาปัตยกรรมและปรัชญาการออกแบบของ Intel เนี่ยโฟกัสในการคำนวณที่ซับซ้อนหนึ่งอย่าง ในขณะที่ จี พี ยู เนี่ยออกแบบมาเพื่อทำการคำนวณง่ายๆจำนวนมากพร้อมๆกันนะครับ ความสามารถที่มีอยู่ของ Intel จึงไม่สอดคล้องกับการปฏิวัติ จี พี ยู โดยธรรมชาติเลยก็ว่าได้นะครับ ผลลัพธ์คือยอดขายที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลิตภัณฑ์ เอ ไอ ของบริษัทที่ชื่อว่า Gaudi เองเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้ดีอย่างที่หวังนะครับ Intel ไม่สามารถทำตามเป้าหมายที่ต้องการสร้างยอดขาย ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ได้นะครับ สาเหตุหลักเนี่ยมันเป็นเพราะโลกของ เอ ไอ มันมีการพัฒนานวัตกรรมอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ในขณะที่ความแข็งแกร่งและความสมบูรณ์ของซอฟต์แวร์ Gaudi เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเพียงพอที่จะแข่งขันได้เลยนะครับ เมื่อเทียบกับทางฝั่งของ Nvidia นะครับ ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แพท แกซิงเกอร์ ก็ถูกขับออกจากตำแหน่ง ทำให้บริษัทเนี่ยตกอยู่ในความวุ่นวายมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ Intel จะพยายามทำต่อไป ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่โอ้โหกลายเป็นเรื่องไม่แน่นอนเป็นอย่างมากนะครับ พวกเขากำลังพยายามแข่งขันในด้านการผลิต ซึ่งต้องใช้การลงทุนที่เยอะมากๆนะครับ และแน่นอนว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับว่านักลงทุนเนี่ยพวกเขาจะอดทนเพียงพอหรือเต็มใจที่จะทนต่อภาวะขาดทุนในระยะสั้น เพื่อผลกำไรที่มันไม่แน่นอนในระยะยาวหรือไม่นะครับ ตอนนี้เหล่านักลงทุนเนี่ยกำลังทดสอบ Intel อย่างต่อเนื่องนะครับ Intel รายงานการขาดทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ห้าสิบหก ปีของการดำเนินธุรกิจของบริษัทนะครับ แต่ตัวของ Lip-Bu Tan เองเนี่ยเขาก็ไม่เคยย่อท้อนะครับ เขากล่าวด้วยความเชื่อมั่นนะครับว่าเขาเข้ามาร่วมกับ Intel เขาเชื่อว่า Intel มีสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้เพื่อชัยชนะได้นะครับ โอ้โห มันเป็นคำประกาศที่น่าสนใจมากๆนะครับ ของ ซี อี โอ คนใหม่ที่งานโหดหินมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ในธุรกิจทางด้านเทคโนโลยี ถือว่าเป็นงานที่หนักที่สุดงานหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ การประเมินความสำเร็จของ Intel ต่ำเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นความผิดพลาดนะครับ ให้ลองนึกถึง Apple ที่เคยเกือบล้มละลายมาแล้วนะครับ แต่สามารถพลิกฟื้นกลับมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกได้ อนาคตของ Intel เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะครับ การที่พวกเขาเดิมพันในโรงงานผลิตชิปบนแผ่นดินอเมริกาเนี่ย มันกลายเป็นความเสี่ยงมหาศาลมากๆนะครับ ในขณะที่การแข่งขันในตลาดชิป เอ ไอ ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้น Lip-Bu Tan เองเนี่ยจะต้องใช้ทั้งประสบการณ์วิสัยทัศน์และความกล้าหาญเป็นอย่างมากนะครับในการพลิกโฉม Intel กลับมาสู่ความรุ่งเรืองอีกครั้งนะครับ หรือเราอาจจะเห็นบริษัทที่เคยเป็นราชาแห่งชิปอาจจะต้องปรับตัวเพื่อค้นหาตำแหน่งใหม่ในอุตสาหกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงก็เป็นได้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Intel ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ